ก้อยอรัชพรโพสต์ข้องใจเรื่องโหวตนายก ต้องบอกเลยว่าประเด็นการเมืองทำเอาสังคมต่างพากันจับตามอง ในวันนี้ 13 กรกฎาคม จะมีการโหวตนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ทำให้ประชาชนรวมถึงคนดังต่างออกมาพูดถึงเรื่องนี้กันสนั่นโซเชียล ล่าสุดก้อยอรัชพรได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงเรื่องนี้ว่า เวลาที่เราต้องบอกกับตัวเองว่าประเทศมันต้องเป็นแบบนี้แหละ แล้วก็ปรงทั้งที่รู้ว่าไม่มีอะไรที่ถูกต้องก้มหน้าก้มตารับกับสิ่งที่มันต้องเป็น นี่ก็คือดีขึ้นมานิดนึงแล้วนะ แล้วก็ยอมไป แม่งโคตรจะวนลูปเลย มันจะต้องอีกกี่ลูป กฎหมายที่เอื้อความไม่ยุติธรรม เอื้อทุกอย่างให้ผู้มีอำนาจบางกลุ่ม ปล่อยให้ประเทศไม่มีทางออก เราทำอะไรได้บ้าง ไม่รู้ เพราะคะแนนโหวตจากการเลือกตั้งยังทำอะไรไม่ได้เลย อายบ้างไหมท่าน หลายคนแค่ใช้ชีวิตก็เหนื่อยมากแล้ว มีเรื่องที่ต้องทำ แล้วต้องมาเจอลูปปัญหาจากท่านผู้มีอำนาจเสียเหลือเกินนี้อีกแต่ถึงทำอะไรไม่ได้ก็ต้องทำอะไรสักอย่าง นี่มันคือความอยุติธรรมแบบซึ่งหน้าแบนมากแน่ ถึงจะยังไม่รู้ว่าทำอะไรได้ แต่สิ่งเดียวที่ทำได้แน่ๆคือกลด่า พรุ่งนี้เลือกนายกรอค่ะ ท่านสวและกกต.ปล.ขอแทรกรูปลูกสาว บรรเทามูด